สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการสารบัญอาชีพชุดช่างตัดผมนะครับเป็นประจำอย่างเช่นเคยวันนี้ผมมีโพลนะฮะ ตอนนี้กำลังนิยมเลยใช่ไหมอืมมีโพลนะครับมาสำรวจกันนะครับแต่ก็ไม่ทราบว่าเอ๊ะแหล่งข่าวนี้มาจากสำนักไหนเพราะว่าแหล่งข่าวไม่ได้แจ้งไว้เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ช่างตัดผมชายส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้ชายอาจไม่มีความอ่อนโยนตามธรรมชาติแต่ก็สามารถฝึกฝนได้โดยใช้ความใจเย็นนะครับเป็นตัวนำร่องเมื่อใจเมื่อใจเย็นแล้วเนี่ยคำพูดคำจาก็น่าฟังลูกค้าก็จะเกิดความเพลิดเพลินในการบริการนะฮะลูกค้าบางรายเมื่อช่วงทำการตัดผมตัดแต่งตรงนั้นตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ยังไม่ยอมเลิกลาเหมือนกันนะครับทั้งที่ เพราะเขาเนี่ยอาจจะยังสบายใจอยู่นั่นนั่นเองนะครับแล้วก็อาจสั่งให้สระผมนวดต้นคอหรือจะมีแค่หูเพิ่มเติมนะครับรวมไปถึงตัดแต่งไปเรื่อยๆจนช่างไม่รู้จะทำอะไรต่อจึงค่อยจ่ายสตางค์แล้วก็กลับบ้านไปนะฮะเหล่านี้เป็นผลมาจากความอ่อนโยนของช่างซึ่งจะหาได้ยากในช่างผู้ชายนะครับจนปัจจุบันในเมืองใหญ่ๆเนี่ย ช่างส่วนใหญ่เป็นช่างผู้หญิงมากมายเลยทีเดียวทั้งนี้เพราะว่าเพศหญิงนะครับมีความอ่อนโยนในตัวเองเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ มักจะพูดจาไพเราะอ่อนหวานนะครับพร้อมกับตัดแต่งตามใจลูกค้าก็สามารถที่จะดึงดูดลูกค้าจากร้านชายไปได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับตัวอย่างใกล้ๆนี่นั่นก็คือวิทยากรของเรานั่นเองมีฝีมือดีสอนก็เก่งนะครับไม่เชื่อลองไปชมกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใน
ค่ะ
ตัดปัตตาเลี่ยนนะคะ
รองทรงต่ำ
รองทรงต่ำซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยจะนำเสนอในหัวข้อของเรื่องการวางหวีและปัตตาเลี่ยนในจุดกลมกลืน
นะคะ กลมกลืน ค่ะ
นะคะซึ่ง การตัดผมด้วย ลักษณะของทรงรองทรงต่ำเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ได้ยากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะเรามาดูกันใน
แบบก่อน
ของแบบก่อนเลยนะคะว่า
ลักษณะของทรงที่เราเคยได้เรียนกันไปแล้วนะคะว่าถ้าเรามองจากด้านข้างนะคะจุด ขาวนวลที่เราดูกันไปเมื่อตอนที่แล้วนะคะในจุดขาวนวลเนี่ยนะคะจะมีระดับของจรที่ขาวนะคะโดยรอบด้านหลังเลยนะคะก็จะขาวขึ้นมาแค่หนึ่งนิ้ว
ค่ะ
นะคะขาวขึ้นมาแค่หนึ่งนิ้วเรามาดูที่ภาพด้านหลังกันนะคะ จากด้านล่างขึ้นมาเนี่ยแค่หนึ่งนิ้วในจุดขาวนะคะแล้วก็จะเผินขึ้นไปในจุดกลมกลืนไม่สูงมาก นะคะแล้ว
คือจุดกลมกลืนเนี่ยจะเป็นการ ใช้ปัตตาเลี่ยนตัดเพื่อให้จุดผมนั้นไม่มีขอบไม่มีมุม
ไม่มีขอบไม่มีมุมนะคะในจุดกลมกลืนเนี่ยยังเหลือต่อผมให้เห็น
ค่ะ ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ
ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็จะเห็นเป็นเงา นะคะเป็นเงาของผมอยู่
ค่ะ
นะคะในจุดกลมกลืน
ค่ะ
แต่สำคัญตรงที่ว่าต้องมีความขาวนวลขึ้นไป นะคะจะไม่เหลือขอบว่าจะขาวแล้วไปดำเลย นะคะจะต้องค่อยๆไล่ปัตตาเลี่ยนขึ้นไปเพื่อให้เขาเรียกไล่ให้เส้นผมจากด้านล่างเลยเนี่ยนะคะจากจุดขาวเนี่ยนะคะค่อยๆไล่ขึ้นไปพอเริ่มขึ้นหน้าหวีที่ที่มีเขาเรียกมีการวาง วางหวีที่เผินออกมาเนี่ยนะคะในส่วนที่สูงขึ้นมาเราก็จะเห็น ตอผม นะคะเหลือเยอะมาก
เหลือเยอะมากเลยค่ะ
มากขึ้นนะคะ
ค่ะก็ ดูจากภาพแล้วก็คงพอจะเข้าใจกันบ้างนะคะค่ะต่อไปเราจะมีเทคนิคในเรื่อง
ค่ะ ดูการวางหวีกันอีกทีนึง
ค่ะเทคนิคของการวางหวีค่ะ
นะคะ นะคะการวางหวีนะคะจาก ที่เราดูไปกันตอนที่แล้วนะคะด้าน ข้างหน้าหู นะคะขวางขวาเห็นไหมคะอันที่หนึ่งเราจะวางเพื่อเก็บจร ไล่จรขึ้นไปเลย
วางหวีเอียง สี่สิบห้าองศาจากจรมาบริเวณเหนือใบหู
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะนะคะไล่ด้านหน้าจรไปเลยเสร็จแล้วพอเริ่ม เหนือหู นะคะเราจะเริ่มวางหวีในลักษณะแนวนอนกรอบหูแล้วเราจะใช้ปลายหวีเป็นการเก็บผม
ค่ะ แนวนอน ด้านหน้า
ด้านหน้านะคะ
ค่ะตรงจุดตรงจุดด้านด้านหน้าสุดเลยนะคะของขอบจร
ค่ะ ค่ะนะคะเก็บเก็บในส่วนโค้งหูหมดเลย
ค่ะ
นะคะเสร็จแล้วก็ไล่ด้านหลังหูมา
ค่ะ
นะวางหวีในแนวตั้ง สี่สิบห้า องศาเหมือนเดิมไล่มานะคะไล่มา
ค่ะ ทีละ step นะคะโดยการวางหวีเนี่ยแล้วก็ใช้ปัตตาเลี่ยนไถบนหน้าหวีเนี่ยทีละหนึ่งหน้าหวีเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ค่ะค่อยๆเก็บไปทีละหวีนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาดูที่ ด้านหลังกันก่อนนิดนึงจะได้รู้ว่าด้านหลังเนี่ยเราจะต้องวางหวีแบบไหน
ค่ะ อันนี้ก็
นะคะ อันนี้นะคะ
สี่ห้าลงมาแล้วนะคะ
นะคะจากเก็บเก็บเก็บด้านหลังหูเหนือหูนะคะไล่มานะคะ
ค่ะ
แล้วมาเก็บ
หลังจากหลังหูลงมาจนถึงท้ายทอย
ใช่ ค่ะ พอถึงช่วงท้ายทอยเราเริ่มนอนหวีตาม
เราเริ่มนอนหวีตามเพื่อ
เพราะว่าด้านหลังเนี่ยนะคะมีความ
เราจะรักษาความยาว
ใช่แล้วก็มีความเรียกมีความลาดของช่วงศีรษะ
ค่ะ
นะคะเราก็จะเริ่ม
ถ้าเรามาดูภาพด้านหลังว่าเราจะวางหวีอย่างไรนะคะ
ค่ะ ด้านหลังสุดด้านล่างนะคะที่เราเก็บก็คือ วางหวีในลักษณะ จากที่เราจะต้องเก็บมุมวางแนวระดับ
แนวนอนค่ะ
นอน แล้วก็มาเริ่มสี่สิบห้าองศาเอียงตามนะคะเอียงมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ อันนี้คือต่ำๆเท่านั้นเอง
ใช่นะคะ
นะคะแล้วก็ในเรื่องของการวางหวีตรงจุดท้ายทอยเนี่ยสำคัญนะคะเพราะว่าผมทรงรองทรงต่ำเนี่ย
ค่ะ
เนื้อผมบริเวณของส่วนหลังที่จะเหลือเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าเปรียบเทียบจริงๆก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ความยาวเนี่ยเหลือเอาไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะจะเก็บแต่ฐานขอบของทรงเท่านั้นเองนะคะในกรณีของวางหวีด้านหลัง
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะคราวนี้มาดูในส่วนของการวางหวีอีกด้านหนึ่งด้านซ้ายนะคะด้านซ้ายซึ่งเวลาที่เราเราเก็บงานมาเนี่ยนะคะเราจะค่อยๆไล่มาจนอีกด้านหนึ่งนะคะตักผมใช้หวีตักผมย้อนนะคะ
ค่ะ ด้านซ้ายอีกด้านหนึ่งนะคะ ค่ะ ค่ะ
ด้านหลังหู นะคะด้านหลังหู
สี่สิบห้าองศาเหมือนเดิม
ค่ะ นะคะวางหวีขึ้นไปเรื่อยๆเลยเก็บขอบขึ้นไป พอไปถึงแนว หูด้านบน เราก็ต้องเริ่มนอนหวีตามความโค้งของรูปหู นะคะเก็บงานนะคะแล้วก็มาเก็บจรที่ด้านหน้า
ค่ะ
นะคะมาเก็บจรที่ด้านหน้านี่คือการวางหวีไม่ว่าจะลองทรงต่ำลองทรงสูงจะวางหวีในลักษณะเดียวกัน
เพียงแต่กำหนดความสั้นความยาวเท่านั้นเองว่า
ตำแหน่ง ตำแหน่งต่างกันเท่านั้นเอง
ใช่ว่าสูงหรือ
นะคะ ใช่
ต่ำเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ นะคะเรามาเริ่ม
ตัดจริงนะคะ
ดู ตัดจริงนะคะว่าในจุดกลมกลืนเนี่ย
จาก
นะคะ เราจะเริ่มกันจากด้านขวาของแบบก่อนเลยนะคะ ในจุดกลมกลืนเราจะใช้หวีเล็กเหมือนเดิมแต่เราจะใช้ด้านที่ มีความหนากว่า
ความหนามากขึ้น
นะคะ เราจะใช้หวีเล็กด้านที่มีความหนามากกว่าในการไล่ผมในจุดกลมกลืนนะคะ จับเหมือนเดิมนะคะลองจับหวีในลักษณะ วางหวีไว้ในอุ้งมือแต่ใช้แถบเล็กไว้ในอุ้งมือแทนนะคะแล้วก็ไล่เนื้อผม นะคะสี่สิบห้าองศานะคะถ้าเราไล่สี่สิบห้าองศาจากหน้าหน้าใหญ่ของหวีเนี่ยนะคะก็จะมีเนื้อผมเหลือเยอะกว่าเดิมนะคะ หนึ่งหน้าหวีไล่ไปเลยนะคะ
เป็นการเก็บจุดกลมกลืนนะคะให้ผมเชื่อมกันระหว่าง
ใช่
เส้นยาวและเส้นสั้น
ค่ะ
นะคะไม่ให้มีขอบหรือมีมุม
ค่ะเริ่มโค้งหูนะคะวางตามแนวที่เราได้รู้ไปนะคะว่าเริ่มโค้งหูก็วางหวีนอนเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามามองกันจริงๆเราจะเห็นผมจากจุดขาวขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มมีตอผมเหลือเยอะขึ้น นะคะเริ่มมีตอผมเหลือเยอะขึ้นกว่าเดิม นะคะ จุดหูนะคะ วางหวีแนวนอน เก็บผมส่วนที่เกินนะคะ โค้งหู นะคะ พอเริ่มมาด้านหลังหู เราก็ใช้หวี แนวตั้งนะคะ สี่สิบห้า องศาเก็บ นะ สำคัญนะคะ รองทรงต่ำนะคะ เราจะไม่เก็บ เนื้อผมขึ้นไปสูงนะคะ
ยังคงไว้เส้นความยาวของผมเส้นบน
ใช่
นะคะ เพราะว่าลักษณะของผมทรงรองทรงต่ำนี้ด้านบนจะยาวมากนะคะ
ในจุดที่เรามองเลยเนี่ยคะ จากจุดขาวขึ้นไป บอกแล้วนะคะว่าจะเหลือตอผมเยอะขึ้นกว่าเดิม นะ วางหวีแนวตั้งค่ะ สี่สิบห้า
ค่ะ
องศานะคะ
ค่อยๆใช้ปัตตาเลี่ยนนะคะ
ใช่ นะ
เก็บไปทีละหนึ่งหน้าหวีเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆ เกิดความชำนาญก็จะสามารถเดินปัตตาเลี่ยนไปได้เร็วมากขึ้น
ค่ะ ใช่ นะคะ ค่อยๆไล่ไปนะคะ ตามความโค้งนะคะ ของศีรษะนะคะ ไล่กรอบทั้งหมดเลยนะ ด้านหลังนะคะ จากจุดขาวนะคะ เราก็จะไล่ขึ้นไปอีกหนึ่งหน้าหวีเล็กนะคะ
ค่ะ เป็นการวางหวีในลักษณะเกือบจะแนวนอนแล้วนะคะ
ใช่
เพราะว่าเป็นบริเวณจุดท้ายทอย ส่วนใหญ่แล้วจะย้ำให้เน้นในเรื่องของการวางหน้าปัตตาเลี่ยนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเทคนิคของการวางหน้าปัตตาเลี่ยนเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราวางมุมปัตตาเลี่ยนไม่ถูกนะคะ ผมส่วนบนจะหายนะคะ
ใช่ค่ะนะคะ ค่อยๆไล่กรอบไปนะคะ หนึ่งหน้าหวี ใช้หวี หวีย้อนเข้าไปที่เส้นผมนะคะ แล้วก็ใช้ปัตตาเลี่ยนไล่นะคะ เนื้อผมออก
เห็นไหมคะ ถ้าเราจับปัตตาเลี่ยนในตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ เวลาที่เราจะปิดเปิดเนี่ยสามารถปิดเปิดได้ด้วยความคล่องมือด้วยนะคะ
ค่ะ พอมาถึง ด้านข้างนะคะ ก็คือ ให้สังเกตนะคะว่าเรายังคงเดินหวีในลักษณะการลองนิ้วเพื่อยั้ง น้ำหนักของหวีนะคะ เส้นผมที่หวีเข้าไปเกินหวีขึ้นมาก็ตัดออกได้เลย
แต่อย่าลืมขณะที่ตัดใช่ไหมคะอาจารย์รัตน์วางหวีเนี่ยต้องนิ่งๆนะคะ
นิ่งนะคะใช่
หาเวลาลงหน้าปัตตาเลี่ยนลงไปเนี่ยหวียังต้องคงองศาคงที่แล้วก็มือก็ยังต้องนิ่งอยู่
ใช่ ค่ะ อย่ากดหน้าหวีนะคะ อย่ากดหน้าหวี
ฉะนั้นการตัดปัตตาเลี่ยนเนี่ยสำคัญคือในเรื่องของการวางหวี
ค่ะ
การ ใช้ปัตตาเลี่ยนนะว่าเราจะใช้มุมใดของปัตตาเลี่ยนนะคะ
ค่ะ ถ้าเราสามารถฝึกนะคะ ค่อยๆฝึกจนเราคล่องเนี่ยนะคะ ลักษณะ การเดินหวีเนี่ยมันจะ
เป็นไป
ลื่นไปเองโดยอัตโนมัตินะคะอย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าเวลาที่เราตัดแล้วคล่องมือนะคะ น้ำหนักมือขณะที่เราเดินหวีไปดูนะคะ น้ำหนักมือขณะที่เราตักเส้นผม แล้วเราเดินหวีไปนะคะ มันจะเกิดความคล่องมือนะคะ ค่อยๆไล่นะคะ ค่อยๆไล่จุดกลมกลืนขึ้นไปเพื่อให้เกิดตอผม มากกว่าชั้นแรกนะคะ
ก็คือลักษณะคือไว้เนื้อผมให้ยาวขึ้นเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าจะต้องไม่มีมุมหรือไม่มีขอบของทรง
ให้ยาวขึ้นเองค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าผมรองทรงต่ำเนี่ยถ้าตัดแล้วให้เห็นขอบเนี่ยจะดูเขาเรียกโครงรูปศีรษะไม่สวย
มัน ค่ะไม่สวยค่ะ
นะคะแล้วก็ยิ่งถ้าเป็นสภาพเส้นผมที่ เส้นผมเส้นแข็งนะคะก็จะยิ่งดูผมทรงที่ตัดออกมาดูแล้วไม่ไม่นุ่มนวล
ค่ะนะคะ ถ้าเราตัดด้วยเขาเรียกอะไรฝึกเดินฝึกกับหัวหุ่นบ่อยๆนะคะตำแหน่งแต่ละตำแหน่งที่เรายั้งไปเนี่ยนะคะมันจะได้ความคล่องมือมากขึ้น
ข้างสุดท้ายแล้วนะคะ
เริ่ม เริ่มด้านข้างนะคะว่าวิธีการโค้ง การโค้งรอบหูนะคะบางท่านถ้าโค้งรอบหูแล้วถ้าเราวางตำแหน่งของหวีไม่ถูก นะคะเราวางตำแหน่งของหวีไม่ถูกเนี่ยมันจะกินเนื้อผมสองข้างและเดี๋ยวความสูงจะไม่เท่ากัน
ค่ะ
นะคะให้ดูให้ดูวิธีการวางหวีหลังหูนะคะ วางสี่สิบห้าองศาแนบขึ้นมานะคะ แนบขึ้นมาเก็บงานที่เหลือนะคะเก็บงานที่เหลือ ยกสูงขึ้นไปวาง ยกสูงขึ้นไปวางนะคะ พอเริ่มที่จะถึง จุดสูงสุดของหูให้เริ่มนอนหวี นะคะ สันหวี ต้องติด นะคะกับผิว นะผมที่เหลือทั้งหมดตัดนะคะ
สันหวีก็คือบริเวณ
ขอบหวี
ขอบของหวีเนี่ยนะคะยังไงก็ให้ติดกับศีรษะเอาไว้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว แล้วอย่ากดนะคะทำไมถึงต้องย้ำอยู่ตลอดว่าอย่ากดหวี นะคะแล้ววางตำแหน่งในแต่ละจุดให้ถูกนะคะว่าจะนอนหวีตั้งหวีหรือจะต้องแนบสี่สิบห้าองศา เพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยนะคะ มีส่วนเรียกมีส่วนความโค้งไม่เท่ากัน ด้านกรอบที่อยู่ด้านหลังหูเนี่ยนะคะมันเป็นเส้นตรง นะคะตรงนี้จะเป็นเส้นตรงพอขึ้นมาบนหูเนี่ยจะมีความโค้งฉะนั้นการวางหวีในแต่ละจุดเนี่ยจึงจำเป็นมากเพื่อให้เกิดเรียกเกิดความเท่ากันของเส้นผมนะคะใน ในกรอบเดียวกันนะคะจะได้ผมที่มีความเท่ากัน นะคะจุดเหนือหูนะคะ
วางแนวนอน
ค่ะเก็บงานนะคะเอาแค่หนึ่งหน้าหวีที่เราตัดผมที่เลยหวีขึ้นไปไม่ติดไม่ต้องไปตัดนะคะ คราวนี้อยู่ที่กรอบหน้าและ กรอบหน้าจากจรขึ้นมานะคะเราดูว่าเรามีจุดขาวแต่เราจะสร้างอย่างไรให้มีความกลมกลืนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ไล่ให้ผมกลมกลืนเนี่ยระหว่างผมด้านบนกับด้านล่างมันก็จะมีเขาเรียกมีกรอบที่ชัดฉะนั้นในจุดกลมกลืนเนี่ยต้องไล่ให้เนื้อผมนะคะมันมีความเนียนขึ้นไปมันจะกลมกลืนกันขึ้นไปนะคะ
ให้ใช้หวีด้านกว้าง
ด้านกว้างนะคะ วางนะคะจากหลังหูเหนือหูนะคะระวางแนวนอนพอมาด้านข้างด้านนี้นะคะเราจะต้องเริ่มเผินหวีเผินหวีให้ได้สี่สิบห้าองศาเพราะเราต้องการให้เส้นผมด้านที่อยู่ด้านล่างเนี่ยสั้นกว่าด้านบน ด้านบนหวีเราจะ เรียกยกโน้มออกมาเนี่ยด้านนี้ติดแต่ด้านนี้จะมีความยาวของเนื้อผมที่อยู่เยอะกว่าเพราะฉะนั้นผมเส้นล่างจะสั้นเส้นบนจะยาวกว่าก็จะมีการไล่ระดับกันเกิดขึ้นจะไม่เป็นขอบ สันของผมให้เห็นชัด นะคะ นะคะค่อยๆไล่ไปนะคะหนึ่งหน้าหวี แต่ว่าต้องเก็บให้เนียนเท่ากันนะคะเก็บให้เนียนเท่ากันเลย ค่ะ นะคะ ดูโดยรอบอีกทีนะคะว่างานที่เราตัดไปเนี่ยนะคะมันเหลือลายผมตอผม ที่
เท่ากันหรือเปล่า
ออกมาเท่ากันไหมเงาตรงไหนที่มันเข้มกว่ากันถ้าเรามองมองโดยคร่าวๆนะคะก็คือ
ค่ะ
ออกมามองนิดนึงนะคะเราจะเห็นผมว่าส่วนไหนที่มันยาวออกมาถ้ามันเนียนเสมอกันแสดงว่าเส้นผมมันอยู่ในระดับเดียวกันนะคะ
ค่ะ บางทีเราตัด ไปนานนิดหนึ่งตาจะลายนะคะฉะนั้นเวลาที่ช่างตัดผมแล้วจะดูในเรื่องของความกลมกลืน
ใช่สายตาใช่เพราะว่า ค่ะ
ว่าที่เราตัดไปแล้วมันกลมกลืนหรือเปล่าให้ขยับตัวออกมานิดนึง
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ให้มองนะคะ
เพราะว่าเส้นผมมันดำพอเรามองไปนานๆเนี่ยมันจะเบลอ
ค่ะ
นะคะ โอเคนะคะ
อันนี้เราก็จะได้ในจุดกลมกลืนแล้วนะคะ
ค่ะ ดูโดยรวมกันอีกทีนะคะเราดูจากด้านหน้านะคะดูจากด้านหน้าของแบบ นะคะจุด ด้านหน้าสุดนะคะจากจรขึ้นไป ในรองทรงต่ำจะมีความสูงขึ้นไป
ไม่เกินหนึ่งนิ้วครึ่ง
แค่นิ้วครึ่ง หนึ่งนิ้วครึ่งหมายถึงว่ามีจุดขาวและจุดกลมกลืนรวมกันเลยนะคะขาวนวลกลมกลืนอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่ง นะคะพอเริ่มโค้ง รอบหูเข้ามานะคะ ด้านหลังจะอยู่ที่หนึ่งนิ้ว นะคะ หนึ่งนิ้วหมายถึงว่ามีความขาวแล้วก็กลมกลืนขึ้นไปโดยการวางหวีแนบ แล้วไถปัตตาเลี่ยนเพราะฉะนั้นส่วนหวีที่แนบแต่ส่วนบนเนี่ย นะคะมันก็เรียกอะไรมันโน้มออกมาสี่สิบห้าองศาด้านบนของหวีก็จะมีเนื้อผมที่ยาวขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในลักษณะผมก็คือจะมีความกลมกลืนขึ้นไป
ค่ะ
นะคะ โอเค
ดูโดยรวมแล้วก็ จะคล้ายๆกับ รองทรง กลางหรือว่าการตัดผม
ลองทรงกลาง ค่ะ
เทคนิคการตัดรองทรงนะคะก็คือจะวางหวีในลักษณะใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าอยู่ในตำแหน่งใดเท่านั้นเองว่าสมมุติว่าเป็นรองทรงกลางก็จะสูงขึ้นไป
ค่ะ ใกล้เคียงกัน ค่ะ
รองทรงต่ำก็จะนิดเดียวจากท้ายทอยขึ้นมานะคะค่ะจะรัดเสริมเทคนิคอีกนิดนึงในเรื่องของการตัดรองทรงต่ำ
ค่ะ ค่ะก็คือสำคัญที่สุดนะคะในรองทรงต่ำเนี่ยตำแหน่งเราต้องรู้ว่าจากด้านล่างขึ้นไปด้านหน้านิ้วครึ่งด้านหลังหนึ่งนิ้วแล้วที่สำคัญก็คือเรื่องการวางตำแหน่งของหวีนะคะในแต่ละจุด
ค่ะ
การวางตำแหน่งของหวีไม่ว่าจะในจุดขาวหรือจุดกลมกลืนจะวางหวีในลักษณะเดียวกันแต่ความยาวของเส้นผมที่เหลือไม่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
จุดขาวเราจะไม่เหลือตอผมเลยจะมีความขาวติดหนังศีรษะ
หนังศีรษะเลยค่ะ
แต่จุดกลมกลืนจะเหลือตอผมเป็นลายๆให้เห็นฉะนั้นตอผมที่เหลือเนี่ยเราก็จะมองว่าเป็นเงาลายๆนะคะเป็นเงาลายๆของผมให้เห็นชัดขึ้นนะคะฉะนั้นในจุดกลมกลืนเนี่ยต้อง เรียกอะไรมีตอผมเหลือแต่ในจุดกลมกลืนกับจุดขาวต้องมีการเชื่อมต่อกัน นะคะจากผม ที่แนบติดหนังศีรษะเลยกับผมที่ เผินขึ้นมานะคะผมที่เผินขึ้นมาในจุดกลมกลืนนะคะ ฉะนั้นผมก็จะขาวแล้วค่อยๆไล่เนื้อผมเหลือผมเหลือผมเยอะขึ้น นะคะในจุดกลมกลืนนี้นะคะก็ไล่โดยรอบศีรษะเลยนะคะ ถ้า ตัดในจุดขาวได้แล้วไม่ยากเลยค่ะที่จะตัดจุดกลมกลืน
ค่ะ
เพราะว่าการวางตำแหน่งหวีโดยรอบก็ใช้ลักษณะเดียวกันแต่เหลือเนื้อผมเยอะกว่ากันเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ จุดบนสุด นะคะที่เหลือเนื้อผม ด้านหน้า นะคะด้านบน นะคะเราก็จะมามีการเชื่อมต่อกันอีก
ค่ะ
นะคะ
ใน ตอนของการเก็บจุดสลวยนะคะคือให้ผมระดับระดับ
ใช่
กลางกับระดับยาวเนี่ยมีความเชื่อมต่อกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็คิดว่า
ในจุดต่างๆนะคะตามที่เราบอกไปแล้วนะคะสำคัญว่าถ้าเรา
ค่ะ
มองตำแหน่งแต่ละจุดให้ชัดเจนในแต่ละทรงเราก็จะเข้าใจว่า ผมรองทรงต่ำนะคะจุดขาวนวลมีความสูงขึ้นไปอยู่ที่ระดับไหน นะคะในส่วนของข้างหู นะคะจุดขาวนวลด้านหลัง นะคะ เลยไปถึงจุดกลมกลืนจาก hairline หรือตีนผมขึ้นไปจะมีความสูงแค่หนึ่งนิ้ว นะคะฉะนั้นถ้าเป็นรองทรงต่ำข้างหลังนิ้วเดียวแต่ถ้าเป็นรองทรงสูงจะต้องสูงขึ้นไปฉะนั้นต้องแยกลักษณะทรงให้ออกนะคะ
ค่ะ
ว่ารองทรงต่ำรองทรงกลางมีจุดตำแหน่งของความขาวนวลกลมกลืนเนี่ยต่างกันอย่างไร
ค่ะ แต่ถ้าพูดถึงว่าในการตัดผมรองทรงต่ำนะคะอาจารย์รัตน์มันจะมีแยกออกมาอีกว่าคุณตัดผมรองทรงต่ำนี่แหละ
ค่ะ
แต่ว่ามันจะไปแยกส่วนกันในเรื่องของจร
ใช
นะคะ
่
เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วจรเนี่ยบางคนก็ไว้จรหนา
จอนหนา
จรบาง
บาง
จรเฉียงจรตรงนะคะอันนั้นจะเป็นเทคนิคในเรื่องของแต่ละบุคคลไปนะคะเพราะว่า
ใช่ ค่ะ ใช่
ท่านที่ตัดผมรองทรงเนี่ยโครงหน้าบุคลิกแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกท่านจะต้องตัดจรขาวอย่างเดียวนะคะอาจจะ
ใช่ค่ะ
ไว้เนื้อผมบริเวณจรบ้าง
ใช่อย่างอย่างบางบางท่านที่มีเคราจรเยอะๆนะคะมีเคราจรหรือ
อาจ
hairline ตรงนี้ยาวก็จะสามารถไว้จรยาวได้
ใช่
แต่ถ้าบางท่านเนี่ย เขาเรียก hairline หรือตีนผมเนี่ย
สูง
สูง ก็ไม่สามารถที่จะไว้
ไว้จรได้นะคะ
จรยาวได้ใช่
แล้วก็ในกรณีของรองทรงต่ำเนี่ยผมบริเวณด้านบนเนี่ยยาว
ค่ะ
นะคะ ฉะนั้นบริเวณจรเนี่ยเราสามารถไว้เนื้อผมได้
ใช
นะคะ
่
ซึ่ง การที่จะไว้จรลักษณะแบบไหนก็อย่างที่เรียนไปแล้วตั้งแต่แรกว่า
ค่ะ
อยู่ที่แต่ละบุคลิกของแต่ละบุคคลนะคะ
ใช่ ค่ะ
บางคนไว้จรแล้วดูดี บางคนไว้จรแล้วดูแล้วดูไม่ค่อยเหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่
ช่าง
ช่างที่จะตัดผมนะคะ
ช่าง
ก็ต้องดูบุคลิกของลูกค้าด้วยว่าถ้าลูกค้าท่านนี้ไว้จรแล้วดูดีก็ต้องไว้จรให้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าท่านนี้ไว้จรแล้วดูไม่ค่อยเหมาะกับเหมาะสมกับหน้าเขาหรือบุคลิกกับเขาเราก็จะไม่ไว้จร
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ในการที่เราจะตัดผมได้เราก็ต้องหมั่นสังเกต นะคะ บุคลิกของลูกค้าด้วยว่าลูกค้าเนี่ยควรจะไว้แบบผม
ค่ะ
แบบไหน
ลักษณะแบบไหน
ถึงจะเหมาะนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในจุดขาวจุดกลมกลืนนะคะที่เรานำเสนอในช่วงนี้
ฉะนั้น ค่ะ
และก็คงไม่ยากเกินไปสำหรับ ท่านที่ได้ชมกันนะคะต้องค่อยๆฝึกนะคะการวางหวีการมองตำแหน่งจุด
ค่ะ
นะคะในแต่ละทรงที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ว่าสามารถ ไปฝึกนะคะไปซ้อมให้เยอะๆก็สามารถทำได้คล่องมือ
ค่ะ แล้วก็ช่วงต่อไปนะคะเราก็คงจะพบกันในถึงขั้นตอนการเชื่อมผมในจุดสลวย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ พบกันครั้งต่อไปค่ะ
ท่านผู้ชมครับนอกจากคุณสมบัติที่ผมได้กล่าวไว้ในตอนต้นของรายการแล้วนะครับช่างตัดผมต้องเป็นผู้ที่พัฒนาตัวเองไม่หยุดยั้งนะครับหลายคนต้องบอกเลยว่าประสบความสำเร็จสูงสุดในอาชีพนี้นะครับโดยได้เป็นช่างส่วนตัวของบุคคลระดับผู้นำประเทศก็มีนะฮะบุคคลที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็เพราะว่าเขาคือช่างตัดผมที่มีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับแล้วก็ต้องต้องบวกกับประสบการณ์รวมไปถึงความตั้งใจแล้วก็ความสามารถของช่างตัดผมเรียกว่าเป็นระดับแนวหน้าของประเทศเลยทีเดียวครับต้องบอกคุณผู้ชมว่านะครับไม่ว่าจะเป็นช่างผู้ชายหรือช่างผู้หญิงเราก็สามารถที่จะเป็นช่างตัดผมชายได้เพราะประประเทศของเรานะครับเป็นประเทศประชาธิปไตยนะครับทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันนะครับที่จะทำอะไรก็ได้แต่ต้องบอกว่าต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายนะครับ เอ๊ะรายการอาชีพเอ๊ะชอบวกเข้าไปเรื่องการเมืองการเมืองอยู่เรื่อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับช่างตัดผม คง ไม่เป็นไรครับรู้เรื่องบ้านเมืองไว้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าถึงยังไงเนี่ยนักการเมืองก็ต้องตัดผมกันทุกคนจับพลัดจับผลูมีลูกค้าเป็นนักการเมืองจะได้พูดจาคุยกับเขารู้เรื่องบ้างนั่นเองนะครับอย่าลืมว่าแตกต่างแต่ไม่แตกแยกนะครับพบกับรายการสารบัญอาชีพได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ